ฮัลโหล สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับกลับเข้าสู่channel Baby ปังจังนะคะ และสำหรับคลิปในวันนี้ก็จะขึ้นเป็นช่วงใหม่ก็คือ YOUTUBER CHARACTER นั่นเอง เดี๋ยวเรามาวาดไปเล่าไปดีกว่าเนาะ ก็สำหรับ YOUTUBER CHARACTER นะคะ เป็นไอเดียใหม่สำหรับช่องเราเลยเนาะ ที่ว่าเราอยากจะวาดรูปฝึกวาดรูปอนิเมะให้แบบพัฒนาขึ้นเรื่อยๆ เราก็เลย แต่ไม่รู้ว่าจะวาดอะไรดีเลยเนี่ย เราก็เลยคิดช่วงนี้ขึ้นมาเป็นการนำเอายูทูบเบอร์ที่เรายังไงอะที่เราดูบ่อยๆ แล้วติดตามไว้อะมาวาดเป็นตัวการ์ตูน 2D หรือการ์ตูนอนิเมะเนาะเนี่ยเราก็จะได้เพราะว่าการ์ตูนอนิเมะเป็นแนวที่เราถนัด ก็เลยอยากฝึกวาดแนวนี้ให้แบบเรื่องของการลากเส้นเพิ่มอีกแล้วก็ลงสี ซึ่งเรายังอ่อนเรื่องลงสีมากเลยตรงนี้ และยูทูบเบอร์คนแรกที่เรานำมาแปลงโฉมเป็นตัวการ์ตูนอนิเมะลายเส้นนี้ก็คือ คุณแพตตี้สุพัชชานั่นเอง ทุกคนอาจจะยังดูไม่ออกเนาะเพราะว่าอยู่ในขั้นตอนตัดเส้นอยู่ แต่ว่าก่อนอื่นเราขอบอกไว้ก่อนว่าคลิปนี้เราไม่ได้อัดจบนะ เพราะว่าถ้าอัดจบมันก็คือยาวเกินไปแน่ๆเลยต้องขออภัยด้วย ก็สำหรับช่องของคุณแพตตี้สุภชานะคะ ก็จะเป็นเน้นในด้านวาดรูปกันเลย แต่ว่าก็จะเป็นแนววาดรูปสไตล์มินิมอลง่ายๆ ทุกคนสามารถวาดตามได้เลยเนาะ และนอกจากนี้เขายังเปิดคอร์สสอนวาดรูปด้วยนะ ทุกคนสามารถไปหาดูได้ที่เพจของคุณแพตตี้เลย ชื่อว่าแพตตี้สุภชาเหมือนกัน และอีกอย่างหนึ่งก็คือคุณแพตตี้เป็น creator ทำ digital product ออกขายที่เว็บไซต์ Beartor ด้วยนะ และเราก็เป็น creator เหมือนกัน ซึ่งเราเป็นทีหลัง เราได้ขายทีหลังคุณแพตตี้นะ คุณแพตตี้เนี่ยจะได้ขายตอนที่เปิดเว็บไซต์ใหม่ๆเลย แต่เรามาสมัครทีหลัง แต่ก็ได้เป็นเหมือนกัน ก็ยังไงก็ถ้าชอบแบบไหนก็สามารถไปเลือกหาเลือกดูกันได้เลยนะ เดี๋ยวเราจะแปะลิงก์ไว้ให้ด้านล่างสำหรับช่องของเราและของคุณแพตตี้ด้วย เป็นการโปรโมททั้งสองช่องทางเลยอะไรแบบนี้ สำหรับ iPad ที่เราใช้วาดรูปกันในวันนี้นะคะ มันก็คือ iPad ปี 2019 หรือก็คือ Gen 7 นะ เป็นรุ่นเริ่มต้นกับ Apple Pencil Gen 1 นะคะ ก็เป็นรุ่นที่แบบทุกคนสามารถเอื้อมถึงได้ง่ายกว่ารุ่น Pro รุ่น Air อะไรอย่างนี้เนาะ ก็เราก็เพิ่งหัดใช้ iPad เป็นครั้งแรกด้วยก็เลยลองแค่ iPad Gen 7 ไปก่อน และปากกาที่เราใช้ในการตัดเส้นในครั้งนี้นะคะ ก็คือปากกาที่มันแถมมาให้กับตัว Procreate เลยเนาะ ก็คือชื่อว่า Technical Pen อยู่ในหมวด Inking นะคะ ตัดนี้เราว่ามันเหมือนกับการตัดเส้นด้วยปากกาหมึกซึมหรือ G Pen ดีอะมันให้เส้นคม แต่ก็แอบมีต้องไปปรับความ smooth อีกหน่อยตรง streamline เนาะ แล้วแต่ความถนัดของใครหลายๆคนว่าจะปรับขนาดไหน ปรับมากปรับน้อยอะไรเงี้ย ก็จบกันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับคลิป YOUTUBER CHARACTER EP 1 นะคะ หากใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย